ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนนะ บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเอง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัด บ่าวผู้ไทเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้มีโอกาสมาหาทางน้องคำผิงเพิ่นเนาะ หลังจากที่บ่าวสีลัดได้ยินว่าเพิ่นน่ะได้ปิดใจไปช่วงนั้นเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เลยมาเปิดใจครั้งใหม่ บ่าวสีลัดอยากฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะ หรือว่า FC หลายๆคนก็อยากฮู้เช่นกันนั่นแหละว่าซั่นซะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็ได้มาหาทางน้องเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี้แหละ ออกมาทางท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นพี้แหละ ปัจจุบันนี้ก็บ่าวสีลัดก็อยู่ในเถียงไฮ่เถียงนาเพิ่น ก็อยากฮู้เรื่องราวของเพิ่นว่าที่ไปที่มาของคำว่าปิดใจแล้วมาเปิดใจใหม่นี่เป็นเรื่องหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปโอ้ลมหรือว่าถามน้องเพิ่นพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย สบายดี
โดย สบายดี
สบายดีทางน้องผิงเพิ่นอีกมื้อนี้ก็ได้
โดย
มาในมื้อนี้ก็บ่แม่นหยังดอกเนาะ คือซึ่งมื้อนั้นเนาะ บ่าวสีลัดได้ยินแว่วว่าทางน้องเพิ่นนั้นได้ปิดใจไปบ่ หรือว่าแนวใด
ก็ปิดไปช่วงนั้นนะ
อ๋อ แต่ปัจจุบันนี้เปิดแล้วบ่
โดย เปิดแล้ว
และเหตุผลที่ปิดใจไปในมื้อนั้นน่ะ ย้อนหยังเนาะ
ย้อนมันมีแบบคนเข้ามา แบบเข้ามาแล้วเขาโทรไปขู่คนนั้นคนนี้ว่าเป็นเจ้าของเฮา
โทร ว่าง่ายก็อ้างออกไปว่าเพิ่นน่ะเป็นเจ้าของทางน้องผิง
โดย
แล้วน้องผิงฮู้แบบนี้เฮ็ดจั่งใด บ่ รู้สึกแนวใดบัดนี้
มันก็รู้สึกแบบ มันรู้สึกบ่ดีเนาะ เฮาก็เลย โอ้ มันแบบ มัน <laughs> คิดหยังบ่ออกเลย แล้ว
มันลามปามไปเนาะ ว่าแล้วก็ได้
แม่น
ลามปามจากเป็นอันธพาลได้บัดนี้ <laughs> ก็คือเพิ่นน่ะออกสื่อว่าเพิ่นน่ะเป็นเจ้าของของน้องเนาะ
โดย
แล้วน้องเคยได้คุยกันอยู่บ่
คุยนำเพิ่นนะ คุยแค่คืนเดียวนึงนะ
คือคืนเดียว
โดย
แล้วน้องบ่ได้ตอบตกลงว่าคบหากับเพิ่นบ่ หรือว่าแนวใด
กะยังบ่ได้ตอบตกลง กะแค่คุยว่า ถามข่าวถามคราวกันเล็กน้อยซื่อๆ นะ
อ๋อ
ถามในแบบชีวิตประจำวันแหละ ถามนำครอบนำครัวซื่อ
โดย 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 เพิ่นก็เลยออกสื่อว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเลย
ๆ แม่น
แนวนี้ก็มีเนาะ ก็คือเหตุผลแบบนี้เนาะ
โดย
แล้วบัดนี้เปิดใจมื้อนี้บ่ย้านเจอคือเก่าอีกบ่
กะคิดย้านอยู่นะ
อ๋อ แล้วเป็นจั่งใด ทางเพิ่นผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของของน้องน่ะ ยังคุยอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่ ตั้งแต่มื้อที่เพิ่นโทรไปเว้าใส่เขา แล้วเขาโทรมาหา ก็เลยบ่ได้ทักหานี่เลย
คืออย่าเลยเนาะ
แม่น
ก็ว่าง่ายๆ ก็สิเว้าเพิ่นเป็นคนบ่ดีก็บ่แม่นดอกเนาะ เพียงแต่ว่าเพิ่นหวงว่าซั่นซะ <laughs> หวงทั้งที่ตัวเองยังบ่ทันได้เป็นเจ้าของว่าซั่น
โดย
ก็ยังบ่มีสิทธิ์เนาะ เพิ่นก็ได้ ลมก็แค่คืนเดียว ยังบ่ได้ตกลงว่าคบหากัน
แม่น
ก็อ้างว่าเป็นเจ้าของแล้ว
โดย
เนาะ มื้อนี้เปิดใจได้เรื่องราวหัวใจเพิ่นยังคือเก่าบ่
ก็ยังคือเก่าหั้นแหละ
ยังคือเก่า
โดย
เรื่องอันหนุ่มก็อายุก็ส่ำเก่าเนาะ ปัจจุบันนี้ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
โดย บ่มีหยังเปลี่ยน <laughs>
<laughs> เพียงแต่ว่าการคุยเนาะบ่อยากให้อันใจร้อนเนาะ
โดย
คุยคืนเดียวอยากเป็นเจ้าของแล้วมันก็บ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ให้โอ้ลมให้ตอบตกลงกันก่อนเนาะว่าก่อน
บางคนทักเข้ามามีแต่ว่า
แบบว่า
คบกันนะคบกันขึ้นสถานะ โอ้มันก็บ่ไวปานนั้นก็แค่ทักมายังบ่ถึงชั่วโมงเลย
อยากเป็นแล้ว
อยากเป็นแล้ว <laughs> โดย
ใจร้อนนะเพิ่นนี่เนาะ ยังบ่รู้จักนิสัยใจคอกันซ้ำ
แม่น
เป็นทุกคนบ่หรือว่าแนวใด
ที่ส่งมาก็เกือบทุกคนนั่นแหละเป็น10คนก็ยังเหลือแค่สองประมาณคนสองคนนั่นแหละ <laughs> ที่แบบเพิ่นก็คุยกันแบบ
<laughs>
ส่วนหลายก็ถ้าอันนั้นคนที่เหลือก็สิเป็นคุยแบบเป็นอ้ายเป็นน้องหั้นนะ
อ๋อโดยๆนี่แหละเพิ่นนั้น ไปง่ายก็มีแบบผู้ใส่แบบผู้ใหญ่น่ะเนาะแล้วก็ได้
โดย
คนที่แบบว่าก่อนอื่นก็แม่นเริ่มต้นจากการอันเป็นอ้ายเป็นน้องก็เพิ่นใหญ่กว่าเราก็ได้
โดย
ก่อนสิเข้าสู่บ่าวสาวกันก็คุยหัวอกหัวใจกันก่อนเนาะ
แม่น
จั่งมาค่อยลุ่ง ค่อยคุยเรื่องหัวใจกันบัดนี้
โดย
ว่าสิเข้ากันได้บ่หรือบ่ได้ก็เบิ่งกันไปโดนๆพู้นแหละ อย่างต่ำก็4-5 เดือนหรือไม่ก็เป็นปีแฮ่งดีเนาะ
โดย
อันนี้เป็นจั่ง ทักมาอยากเป็นโลดบ่เพิ่นน่ะ
<laughs> แม่น
<laughs> ส่วนหลายเป็นหนุ่มทางใดนะ
ก็ส่วนหลายก็มีแต่หนุ่มฝั่งไทยหั้นแหละ
โอ้ส่วนหลายมีแต่หนุ่มฝั่งไทยเนาะ
โดย
ฝั่งลาวเรานี่คือสิอันบ่ค่อยมีเนาะว่าแล้ว
บ่มีดอก
เน้นแต่ฝั่งไทย โทรมาปั๊บอยากเป็นปั๊บโลดเนาะ
โดย
มีแบบชวนไปอยู่บ่
ก็มี
ชวนไปอยู่นำเพิ่นน่ะ
บ้างชวนไปอยู่ บางคนก็แบบเอ้อสิไปหาสิไปอยู่นำ
อา
มันก็มาเห็นว่ามาก็มาอยู่นำเลยก็มันก็บ่ได้ดอกเนาะเพราะว่า <laughs> คนหาก็คุยกันยังบ่รู้ใจกันเลยว่ามันสิเป็นแบบใด
<laughs> น้อยก็คุยด้นๆเนาะ
โดย
คันว่าคุยด้นแล้วอยากเป็นอัน ทองแผ่นเดียวกันก็ให้อันทางผู้ใหญ่เพิ่นมาหากันเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าสิปุบปับมาอยู่โลด
แม่น
มันบ่แม่นอันเข้าร้านสะดวกซื้อเดะเนาะ
<laughs>
<laughs> แบบว่าอยากได้หยังก็จับเอาอยากได้ก็จับเอานะมันบ่แม่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้เรื่องหัวจิตหัวใจ คุยตกลงกันแล้วจั่งว่ากันใหม่ เป็นใดมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ายังบ่แล้วบ่ข้าวน้ำสำปานี่
ยังอยู่
ยังหลายบ่
ยังสองไร่
ยังสองไร่ <laughs> อ๋อ
โดย
ก็บ่เกินมื้อนี้ก็มื้ออื่นดอกเนาะสองไร่นี่
โดย
ปั่นจักเทื่อแล้วนานี่
ปั่นเทื่อหนึ่ง
ปั่นเทื่อหนึ่งบ่ ได้หลายปานใดปั่นเทื่อหนึ่ง
ได้10สอบ
ได้10สอบ
โดย
ม แต่แม่น10สอบบัดนี้ยังเหลือกะว่าสิได้หลายปานใดน้อปีนี้
ก็สิได้อยู่หม้อง30นี่แหละคันสิฮอดหั้น
อ๋อ กุ้มกินบ่แบบว่าข้าว30สอบ
กุ้มบ่ก็ยังบ่รู้แหละเพราะว่าแต่เก่าก็มันได้แต่20ปลายศอก
แต่เก่าได้20ปลาย
แม่น
อ๋อ ปีนี้ก็บ่กุ้มกันหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
บ่แล้วก็ได้
20ปลายก็สิได้อยู่ที่เดือน4เดือน5
อ๋อ โดยๆๆเป็นใดเรื่องการติดต่อทางโทรศัพท์ของน้องนี่ มีใหม่แล้วบ่หรือว่ายัง
มันก็ยังคือเก่ามันนั่นแหละ
ยังคือเก่า ตั้งแต่บ่าวศิลัดมาตั้งแต่มื้อนั้นก็ยังบ่ได้เลยบ่
<laughs> ยังเลย
ยังบ่ได้เปลี่ยนใหม่เลย
ยัง
ก็ยังยากแหละเนาะ ติดต่อยากแหล้วคุมื้อนี้แม่นบ่
โดย
ก็คือทางน้องเพิ่นก็โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีเนาะช่วงนั้น
โดย
ปัจจุบันนี้ก็บ่ดีแหละบ่แม่นแต่ช่วงนั้นดอก <laughs> คันหน่วยเก่า
<laughs> ช่วงนี้แฮ่งบ่ดีนัก <laughs> แฮ่งหนักกว่าเก่า
ยังหนักกว่าเก่าบ่ อ๋อ บ่ได้เปิดใจมาใหม่นี่มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
<laughs> ตั้งแต่เปิดใจใหม่นี่ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ คนเขาอาจจะย้านคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็แม่นเขาก็ย้าน
ก็มีคนขู่มาเนาะ
โดย
บ่แม่นแต่ว่าผู้ใดดอกคันหมู่ขู่มาก็บ่าวศิลัดเองก็ย้านกันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ก็ขู่ว่าเป็นเจ้าของเนาะย้านได้คันเราว่า คันเขาบอกว่าเป็นเจ้าของแล้วเรายังดื้อนะ แบบย้านเขามาหาอะไรก็ได้
อืม แม่น
ส่วนหลายเนาะ หาบ่พอพกปืนมานำแฮ่ง
<laughs>
อันตรายคักเขาว่า ก็ยังบ่ค่อยมีคนลมเนาะ
โดย
ทางติดต่อก็อันเก่าบ่
อันเก่า
อันเก่าอันเดิมเนาะ บ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วว่า
<laughs> บ่มี
<laughs> จั่งใดเรื่องเกี่ยวกับน้ำและเรื่องลงไทยยังสิลงอยู่บ่
ก็ต้องได้ลงคือเก่าหั้นแหละ
เฮ็ดจั่งใดต้องลงคือเก่าเนาะ
โดย
เอาลูกลงนำบ่หรือว่าแนวใด
บ่ลูกก็สิไว้ให้แม่
ลูกปะให้แม่เลี้ยงบ่
เลี้ยง โดย
ไคอยู่ดอกเนาะเพิ่นใหญ่แล้วเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
อาจสิฟังความแหน่จักหน่อย มีมื้อคร่าวๆบ่แบบสิลงไทยนี่
มื้อยังบ่มีดอกมื้อ
ยังบ่มีอยู่ อยู่ไปก่อนเนาะ
<laughs> เพราะว่าเพื่อสิเฮ็ดบัตรแล้วก็ยัง คิดว่าจะไปรักษาตัวเองอีก
เป็นหยังเนาะ
มันแบบมันมีนำคอนี่นะ มันผิดปกติ
เป็นมาโดนแล้วบ่
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
คือเป็นบ่รู้สาเหตุว่ามีหยังในคอ
มันแบบเวลาเราเมื่อยเราก็เมื่อยเดะเมื่อยแล้วเราก็สั่นเด้ เวลาเราเมื่อยเวลามันขึ้นน่ะ
โดยๆก็คือเป็นอยู่ในคอหั้น
โดย
คือบ่ไปหาหมอทางหาหมอเพิ่นน่ะ
ก็ยังบ่ทันได้ไปอีกอย่างก็เวียกยังบ่แล้วก็ ยังบ่มีเงินไปอีกหั้นนะ
เวียกยังบ่แล้วบ่พอเงินบ่มีเงินอีกเนาะ
โดย <laughs>
ก็คือคันมีก็สิไปกวดเบิ่งเนาะแล้วก็ได้
โดย
อันตรายไปพี่น้องเอ้ย บ่รู้หยังเลยแม่นบ่ว่าหยังในคอมันเป็นแนวใดอาการของมันนี่
จากคนที่เขาเคยเป็นนะตอนนี้เขาก็ยังเป็นอยู่
โดย
เขาว่าน่าสิเป็นข้อกินเลือด
คอกินเลือด
อืม
อ๋อคือสิเป็นตาย้านเนาะบ่าวสัตว์ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ
<laughs> แต่คนไทยเขาก็ส่วนหลายเขาสิว่าไข้อิหยัง ไข้ลอยกินเลือดอิหยังแบบนี้แหละคล้ายๆนี่แหละ
อ๋อ คือง่ายๆว่าไปกวดเนาะแบบคันไปกวดมันผ่าตัดออกได้บ่หรือว่าแนวใด
ก็คนที่เขาเป็นตอนนี้เขาก็ว่าสิไปผ่าตัด
อืม มีเจ็บนำบ่หรือว่าแนวใด
มันก็ว่าเจ็บมันก็บ่เจ็บนะแต่มันแบบเราน่ะสิเมื่อย
ก็คืออาการนี่สิเมื่อยอย่างเดียว
โดย
กินน้ำกินหยังเข้าไปก็บ่ได้เจ็บบ่กินน้ำกินข้าวเข้าไป
มันก็บ่ได้เจ็บมันก็สิแบบมันก็สิเคืองอยู่นิดๆนะแบบคือมีหยัง
อ๋อ
แบบเป็นก้อนอยู่หั้นนะ
อืม กลายมันแบบเป็นก้อนเป็นตุ่มเนาะจ้ะเนาะอยู่ใน
โดย
เวลากินหยังไปก็มันสิถูกอาจสิเคืองแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
อืม ก็คือรู้ตัวมานี่ไปอ่านได้อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
แม่น
ก็ยังบ่ได้ไปกวดหาหมอจักเทื่อ
ยัง
อ๋อนี่แหละในใจคิดย้านอยู่บ่
ก็คิดย้านอยู่
<laughs> โรคแบบซี้เนาะว่าจะได้แฮ่งบ่เคยได้ยินแฮ่งสิคิดย้านคัก โรคอิหยังโรคอิหยังก็จะว่ากี้นี่นะ
คอกินเลือด
คอกินเลือดแบบนี้ก็มีนะโรคนี้เนาะ ช่างว่าแท้บัดนี้ ก็คันมีเงินก็สิไปหาหมออยู่เนาะ
โดย
อืม ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้นะ
กินกับปลาทู
เฮ็ดปลาทูเมนูหยังเนาะปลาทู
แม่เลาปิ้ง <laughs> ปลาซื้อไว้แต่วานนี้นะเลาปิ้งไว้
อ๋อ อืม คือปลาทูเนาะ
โดย
คือซื้อเอานะ ย้านว่าปล่อยเลี้ยงแถวบ้านเรา <laughs> ก็คือสิบ่มีดอกเนาะปลาอยู่ในน้ำทะเลพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ปล่อยในบ้านได้มันก็คือสิบ่มีงาน บ่ได้ไปหาซื้อแล้วมีแต่สิเลี้ยงเอาเองแหละบัดนี้ บ่ได้มื้อนอนเรือนบ่ช่วงนี้
บ่
บ่ได้เมือบ่อยู่นาประจำเลยบ่
โดย
อืม เป็นจั่งใดลูกชาย
นอนแล้ว
นอนบ่ <laughs> เวลานี้เพิ่นคือสินอนแล้วเวลานี้เนาะ
โดย โดย
อืม เรื่องอั่นหัวใจนี่ก็ ถ้าสมมุติว่าเนาะอยากส่วนหลายมี FC อยากได้ไปอยู่ฝั่งไทยนำนี่นะ ทางน้องผิงนี่มีความคิดแบบใดแหน่เนาะ
ถ้าอยากได้ไปนำแท้ก็แบบ ให้ เราก็คุยกันเองก่อนหั้นนะ
ก็คุยกันเองก่อน
โดย
ว่าสิไปหรือบ่ไปก็คุยกันก่อน
โดย
ส่วนหลายเนาะ FC เพิ่นแจ้งมาอยากได้เพิ่นมาอยู่นำว่าเพิ่นเปิดธุรกิจแต่ว่าขาด คู่ชีวิตมาช่วยการค้าการขายนี่แหละเพิ่นว่าก็
โดย
FC ทางบ่าวศิรัตน์นี่แหละเพิ่นให้ เรียกร้องมา ก็อยู่แถวอั่นภาคอีสานเรานี่แหละบ่ได้อยู่ในกรุงเทพดอก
โดย
ก็คือเพิ่นน่ะ บ่มีญาติพี่น้องเพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นเสียเบิดแล้วเพิ่นว่า ก็เลยอยากเปิดร้านอยากมีอั่น ว่าง่ายๆก็อยากได้เมียแหละ
โดย
ไปเปิดขายนำกันก็เลยอยากถามทางน้องเบิ่งว่าสะดวกบ่หรือบ่สะดวกก็เดี๋ยวบ่าวศิรัตน์จะแนะนำอัน เฟซ LINE ให้เพิ่นให้คุยกันเองเด้อว่าแล้วก็
โดย
เพิ่นก็อยากได้ไปหั้นแหละ โดย เอ้าเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็คือสิแดดแรงแล้วมื้อนี้ก็ได้ สิลงเกี่ยวข้าวบ่ตอนแลงนี่
ก็ว่าสิลงเกี่ยวข้าว
ว่าสิลงอยู่บ่เกี่ยวจักคนนี่
เกี่ยวสองคนกับแม่
สองคนคือเก่า
โดย
ยังบ่มีผู้บ่าวยังมาช่วย
บ่มี <laughs> บ่
บ่มีจักเทื่อบ่
มีแต่เฮ็ดสองคน
บ่มีว่าหนุ่มฝั่งไทย ช่วยเกี่ยวข้าวเด้อจั่งซี้บ่เคยมีบ่
บ่
คันมีก็คือสิได้เงินไปหาหมอแหล้วเนาะ
โดย <laughs>
เอ้าเนาะจั่งใดก็ <coughs> ให้เซาไวๆเนาะเป็นนี่ก็ได้ก็ให้มีเงินไปรักษาไว้ก็ได้ รักษาก็ หาไปนี่แหละได้น้อยก็แต่ผู้ว่าแต่ถ้าไปหาหมอนี่คือใช้จ่ายคือสิหลายเนาะ
โดย
ไปหาทางหมอเพิ่นนี่ เอาเนาะโอเคบ่แล้วก็บ่าวสาดมามื้อนี้ก็มาถามมันนี่แหละเหตุผลที่น้องปิดใจไปในช่วงนั้นแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มาเปิดใหม่ก็เหตุผลก็คือ เพิ่นน่ะมี FC เนาะ มี FC นักเลง
<laughs>
<laughs> โทรขู่คนนั้นขู่คนนี้พุ่นน่ะก็เลยได้ปิดใจเนาะย้านเป็นอันเรื่องใหญ่ว่าซั่นซะ
โดย
ปิดใจมามื้อนี้ก็บ่ย้านดอกเนาะ
ก็ยังบ่รู้แหละ <laughs>
เปิดใจมาใหม่มื้อนี้ก็ได้บ่ได้บล็อกเพิ่นเมี้ยนบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้บล็อกเลยเดะมันแบบมันมีคนเข้ามาแล้วก็มันก็ไปเลยแบบเพิ่นก็บ่ได้ทักมาเลย หายไปเลย
เพิ่นก็สิรู้แหล้วเนาะว่าบ่ว่ายังบ่แม่นเจ้าของนะกัน ก่อนสิเป็นเจ้าของต้องเข้าพาขวัญก่อนเด้อ
โดย
เอ้าเนาะว่าสิก็สิบ่อันนั้นรบกวนทางน้องเพิ่นหลายดอกเพียงแต่ว่ามาถามไถ่ก็ เรื่องการปิดเปิดใจใหม่นี่แหละซึ่งน้องเพิ่นก็บอกมาเบิดแล้วเนาะเรื่องเหตุการณ์เนี่ยแต่ว่าทุกมื้อนี้น้องก็บ่ค่อยสบายก็คือมีโรค คอกินเลือดว่าเพิ่นว่า
โดย
ก็ยังบ่ได้ไปหาหมอยังบ่มีการรักษา ก็ย้านแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็คือยังท่าการเงินก่อนเนาะมีเงินจั่งสิได้ไปก็เพิ่นว่า อ่ะโอเคมื้อนี้ก็บ่าวสิก็บ่รบกวนทางน้องหลายแล้วแหละ เนาะก็ขอให้เพิ่นน้องเซาๆไวๆ โดยสบายดี
โดยสบายดี
อ้าวก็โอเคพ่อแม่พี่น้องซึ่งบ่าวสิลัดแล้วก็ได้เข้าไปสอบถามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหตุผลที่เพิ่นปิดใจหรือว่าเปิดใจใหม่ให้ก็คือมีหนุ่มโสดเนาะหรือว่า FC นี่แหละ เพิ่นอันอ้างอิงว่าเป็นเจ้าของของน้องคำพิงเนาะว่าซั่นซะ ก็เลยอันโทรมีการอัน ขู่พี่น้องเอ้ยโทรไปขู่คนนั้นขู่คนนี้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเหตุผลที่น้องเพิ่นปิดใจในช่วงนั้นเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้น้องเพิ่นก็ได้มาเปิดใจใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยก็ฝากถึง FC เนาะหลายๆคนเนาะที่เขามาอบรมกับน้องเพิ่นก็ อยากให้อบรมแบบว่าให้ถูกต้องว่าไงพี่น้องเอ้ย บ่ให้อันอ้างว่าเพิ่นเป็นเจ้าของคนนั้นคนนี้เนาะคำว่าเป็นเจ้าของก็คือคบหาเป็นชู้เป็นแฟนกันหรือว่า เขาพาขวัญแล้วพี่น้องเอ้ยถึงใช้คำว่าผัวเมียเนาะถึงจะเอิ้นว่าเป็นเจ้าของคันว่าคุยแบบพี่แบบน้องนี่ยังบ่ทันเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย แบบนั้นมันบ่ดีก็อยากให้โอบรมก็ รู้อกรู้ใจกันก่อนเด้อก่อนสิมาอ้างอิงว่าเป็นเจ้าของเพิ่นเนาะพี่น้องอ่ะนี่ก็คือเหตุผลของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่น้องเพิ่นก็ มีอัน โรคติดโตพี่น้องมามื้อนี้ก็ได้ก็โรคเพิ่นว่าหยังก็อันคอกินเลือดเนาะก็ซึ่งรู้โตมาก็ ประมาณอันได้อยู่อาทิตย์หนึ่งพุ่นน่ะแต่น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปอันรับการรักษาพี่น้องก็เนื่องจากว่า เวียกเพิ่นบ่ทันแล้ว สองมาก็เพิ่นยังบ่ทันมีเงินเนาะ เพิ่นก็ยังถ้าหาเงินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปัจจุบันเพิ่นก็อาจจะเกี่ยวข้าวรับจ้างนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า ก็โอเคพี่น้องเอ้ย ซึ่งเรื่องราวของน้องมันก็ เฮาก็ได้เข้าไปโอ้ลมหรือว่าสอบถามฮู้กันเบิดทุกคนทุกเรื่องทุกราวเนาะ ว่าแล้วก็ได้ บ่าวสีลัดก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ